สวัสดีคุณผู้ชม สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมพามาดูเครื่องบัดกรีนะครับ เครื่องบัดกรีที่ใช้แก๊สนะครับ ใช้เตาแก๊สเลยนะครับ คือ ผมเออร้อนร้อนร้อน ได้คิดค้นเครื่องบัดกรีนี้มาโดยบังเอิญนะครับ ไม่บังเอิญแล้วแหละไอ้เหี้ย คือถ้าบ้านไหนมีเตาแก๊สนะครับ ก็สามารถที่จะใช้เครื่องบัดกรีนี้ได้ทันทีนะครับ นะ ขอย้ำว่าบ้านใครมีเตาแก๊ส สามารถใช้เครื่องบัดกรีนี้ได้นะครับ นี่ แล้วเราก็จะทำการเชื่อมนะ ทำการเชื่อม อุปกรณ์ ปกติผมต้องใช้หลอดไฟไง ต้องใช้หลอดไฟ แล้วก็ทำการเชื่อมไป เห็นนะ มันก็จะติดครับ เนี่ย ติดเลยเห็นนะ นี่ครับ ก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้ว เรียบร้อยนะครับ นี่คือเครื่องบัดกรีแก๊สนะครับ อืม วิธีก็คือเอาเครื่องบัดกรีพวกนี้เอามาวางไว้ที่หัวแก๊สนะครับ แล้วก็ให้มันทำความร้อน เราก็จะได้เครื่องบัดกรีนะครับ นะ เห็นนะ สบาย